ความเป็นมาของกลุ่มจัดการความรู้ เค เอ็ม กลุ่มระบบคลังความรู้ทางสารสนเทศ กลุ่มระบบคลังความรู้ทางสารสนเทศ เกิดจากการที่บุคลากรของศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศนั้น มีองค์ความรู้อยู่ในด้านต่างๆ ของระบบคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานในมหาวิทยาลัย ไม่ว่าจะเป็นระบบ อี อาร์ พี e-Office บี ไอ และเว็บไซต์เป็นต้นโดยที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ได้มีนโยบายสนับสนุนให้หน่วยงานต่างๆ จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ระหว่างบุคลากรภายในและภายนอกในรูปแบบต่างๆ และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ ได้ต่อยอดองค์ความรู้จากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีชื่อกลุ่มว่า ระบบคลังความรู้ทางสารสนเทศซึ่งทางศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ ได้สร้างนวัตกรรมใหม่ โดยการทำระบบคลังความรู้ทางสารสนเทศขึ้น เพื่อเป็นการรวบรวมองค์ความรู้จาก หก เรื่องด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง ระบบสารสนเทศเพื่อการตัดสินใจ หรือ บี ไอ สอง ระบบ อี อาร์ พี สาม ระบบ e-Office สี่ เว็บไซต์มหาวิทยาลัยและ U-Ranking ห้า ระบบ Network and Security หก โครงการฝึกอบรมด้าน ไอ ที ซึ่งองค์ความรู้เหล่านี้จะได้มาจากผู้เชี่ยวชาญและผู้ดูแลระบบ ร่วมกันระดมสมอง และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เพื่อให้ได้เป็นองค์ความรู้ที่มีประโยชน์ นำมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานขององค์กรให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น อีกทั้งยังเป็นแนวทางที่ดีให้กับหน่วยงานอื่นนำไปใช้ในการปฏิบัติงานได้อีกด้วย เช่น องค์ความรู้การใช้งานระบบต่างๆ เป็นต้น ขั้นที่หนึ่ง ขั้นบ่งชี้ความรู้ เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของมหาวิทยาลัย ที่ให้มีการจัดตั้งกลุ่มความรู้เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ในกลุ่มและระหว่างกลุ่มนั้น การประชุมคณะกรรมการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ได้มอบหมายให้ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ จัดตั้งกลุ่มการจัดการความรู้ เค เอ็ม ซึ่งประกอบด้วยกลุ่มระบบคลังความรู้ทางสารสนเทศ โดยมีการวิเคราะห์จากการจัดตั้งกลุ่มความรู้ในปีที่ผ่านมา ว่ามีกลุ่มความรู้อะไรบ้าง แล้วจากนั้นก็สรุปว่าเลือกระบบงานจากการระบบ แล้วจากนั้นก็สรุปว่าเลือกระบบงานจากระบบฐานข้อมูลต่างๆ ที่เลือกมาจัดเก็บเป็นระบบคลังความรู้ทางสารสนเทศ ประกอบด้วย หนึ่ง ระบบสารสนเทศเพื่อการตัดสินใจ หรือ บี ไอ สอง ระบบ อี อาร์ พี สาม ระบบ e-Office สี่ เว็บไซต์มหาวิทยาลัยหรือ U-Ranking ห้า ระบบ Network and Security หก โครงการฝึกอบรมด้าน ไอ ที ขั้นที่สอง ขั้นการสร้างและแสวงหาความรู้ ทางกลุ่มการจัดการความรู้ เค เอ็ม กลุ่มระบบคลังความรู้ทางสารสนเทศ ได้จัดดูงานนอกสถานที่ โดยได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงาน มาอธิบายให้ความรู้เกี่ยวกับความมั่นคงปลอดภัยทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงาน มาอธิบายและให้ความรู้เกี่ยวกับความมั่นคงปลอดภัยทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยองค์ความรู้ที่ได้จากการศึกษาดูงานเรื่อง ความมั่นคงปลอดภัยทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสิบสาม ได้แก่ หนึ่ง มีขั้นตอนการตรวจสอบ การนำสิ่งของเข้าและออกทั้งข้อมูลและอุปกรณ์ต่างๆ ก่อนนำเข้าห้อง Data Center สอง มีขั้นตอนและวิธีการป้องกันทางด้านอัคคีภัยในศูนย์ Data Center สาม มีขั้นตอนและระยะเวลาในการเก็บกู้ข้อมูล และนำข้อมูลหรือสารสนเทศกลับมาใช้งานใหม่อีกครั้ง เมื่อเกิดปัญหาในกรณีน้ำท่วมหรือไฟไหม้ สำหรับกลุ่มระบบคลังความรู้ทางสารสนเทศ จะนำองค์ความรู้ที่ได้รับ มาใช้พัฒนามหาวิทยาลัย ทางด้านการป้องกันข้อมูลทางด้านสารสนเทศต่อไป ขั้นตอนที่สาม ขั้นการจัดการความรู้ให้เป็นระบบ กลุ่มระบบความรู้ทางสารสนเทศ ได้สร้างนวัตกรรมใหม่ โดยการสร้างระบบคลังความรู้ทางสารสนเทศขึ้นมา เพื่อเป็นการจัดเก็บองค์ความรู้ที่มีให้เป็นระบบ เพื่อง่ายต่อการเข้าถึงและค้นหา โดยสามารถเข้าไปใช้งานได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เค เอ็ม ไอ ที ดอท เอส เอส อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ขั้นที่สี่ ขั้นการประมวลผลและกลั่นกรองความรู้ กลุ่มระบบคลังความรู้ทางสารสนเทศ จัดอบรมเทคนิคการเขียนข่าวลงบนเว็บไซต์ ณ ห้องอบรมคอมพิวเตอร์อาคาร สามสิบเอ็ด ชั้นสอง จากการอบรมครั้งนี้ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องการเขียนข่าวประชาสัมพันธ์อย่างไรให้น่าสนใจ และให้สอดคล้องกับการจัดอันดับแรงกิ้งของมหาวิทยาลัย โดยได้เชิญวิทยากรที่มีประสบการณ์ในการทำข่าวประชาสัมพันธ์ จากภายนอกมหาวิทยาลัย มาให้ความรู้ในเรื่องการเขียนข่าวประชาสัมพันธ์ องค์ความรู้ที่ได้คือ เทคนิคการเขียนข่าวประชาสัมพันธ์ให้น่าสนใจ และการใส่เมตาแท็กที่ข่าว เพื่อให้ robotic เข้าถึงข่าวนั้นๆได้ เพื่อเป็นการผลักดันการจัดอันดับแรงกิ้งของมหาวิทยาลัยอีกทางหนึ่ง ขั้นที่ห้า การเข้าถึงความรู้ สมาชิกของกลุ่มระบบคลังความรู้ทางสารสนเทศทั้ง สิบเก้า คน มีการเข้าถึงความรู้ผ่านทางระบบคลังความรู้ทางสารสนเทศ และได้มีการร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ซึ่งสมาชิกกลุ่มได้มีการทำแบบประเมินความพึงพอใจในการเข้าใช้งานระบบคลังความรู้ทางสารสนเทศ ซึ่งผลประเมินในภาพรวมอยู่ที่ร้อยละ แปดสิบเก้าจุดหกศูนย์ ขั้นที่ หก ขั้นการแบ่งปันแลกเปลี่ยนความรู้ สมาชิกกลุ่มระบบคลังความรู้ทางสารสนเทศ ได้มีการจัดการประชุมกลุ่ม เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ทั้งในห้องประชุมและผ่านทางระบบคลังความรู้ และได้เชิญสมาชิกกลุ่มอื่น เพื่อมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันด้วย ขั้นที่ เจ็ด ขั้นการเรียนรู้ หลังจากที่สมาชิกกลุ่มระบบคลังความรู้ทางสารสนเทศ ได้มีการทดลองใช้ระบบ เพื่อทำการแลกเปลี่ยนเรียนรู้องค์ความรู้ในเรื่องต่างๆแล้ว ได้มีการประเมินความพึงพอใจในด้านประโยชน์ในการใช้งานระบบคลังความรู้ทางสารสนเทศ โดยผลการประเมินในภาพรวมอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ เก้าสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์